โดเรม่อนตอนไข่แปลงร่างต่อคำศัพท์
โอ้โหชิซุกะนี่วาดรูปเก่งจริงๆเลย ม้ามีปีกตัวนี้วาดออกมาดูดีมากเลย
ม้ามีปีกอย่างนั้นเหรอ
โอ้ไม่รู้อะไรเอาซะเลยนะโนบิตะเนี่ยโอ้โห
ฮะ
มาอีก
เพกาซัสจ้า
เออ
หรือก็คือม้าบินนั่นเองล่ะสมัยเด็กๆเนี่ยฉันเคยคิดว่าม้าแบบนั้นน่ะไม่อยู่จริงๆด้วยนะ
โอ้โห มามี เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังฝันถึงอยู่เหมือนกัน ได้ขี่ม้าสีขาวบริสุทธิ์โบยบินไปบนท้องฟ้าถึงไหนถึงไหนเลย
ความฝันนั้นน่ะฉันจะช่วยให้สมหวังครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอ๊ะ มันยังไงกันเหรอ
ก็คือว่าที่ฟาร์มของเพื่อนพ่อฉันน่ะมีม้าที่ชื่อเพกาซัสอยู่พอดีเลยล่ะมันเป็นม้าสีขาวที่เชื่องมากเลยด้วยนะจะให้ชิสกะจังไปขี่กันแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ย โอ้ยดีใจจังเลย
เออให้ฉันขี่บ้างดิได้ป่ะได้ป่ะ
อ่าได้รู้แล้วล่ะนะแอน
เออ
ไม่เห็นจะน่าสนใจเลย
ฮะ
ยังไงมันก็บินไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ่ะแง่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮ่า
เออ
ฉันจะหาเพกาซัสของจริงมาให้ชิซุกะขี่ให้ได้แล้วค่อยดูฮะ
โอ้โหนี่บ้าเข้าขั้นเลยนะ
เอ๊ะ
อ่า
ฉันว่านายนี่บ้าจริงๆแหละ
น้อยๆหน่อยนะโนบิตะเพกาซัสน่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตในจินตนาการอยู่ในนิยาย
โอ้
เอา
ยอย่าซีซัวทำทั้งที่ทำไม่ได้สิมันไม่ดีนะเพื่อนนะเหมือนเด็กโกหกอะ
งั้นเหรอ
ใช่เลิกแกล้งเธอเป็นรู้ดีไปแล้วนายอ่ะ
แล้วจะไปหาเจอเหรอโอ้โห
ใช่ <laughs> เฮ้ยถ้าไม่ดีอ่ะ
ยังไงฉันก็ต้องหามาให้ได้คอยดูสิ
มามีปีก
เอ๊ะ
ฮะโอ้โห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 
ฉันจะให้ชิซุกะได้ขี่เพกาซัสของจริงให้ได้
ของขึ้น
ขอสัญญาเลยนะจ๊ะชิซุกะจ๋า
เออ
โดเรมอน อ้าว ไม่อยู่เหรอ โถ่เฮ้ยเวลาสำคัญแบบนี้ไม่อยู่ อะอะ เอ้า แมวนี่นะเข้ามาทางไหนอะเนี่ย ไปเลยชิวชิว ว่าอะไรแมวกลายเป็นปลาครับ เออที่ที่ที่สูบน้ำด้วยว้าย เอานายเองอะโดเรมอน
อ่ะไง
คือ คือแต่ว่าเมื่อกี้มีแมวแล้วก็มีปลาคาร์ฟแล้วก็มีที่โยกสูบน้ำด้วยอะ
ฉันน่ะได้ยินเสียงฝีเท้าของหนูอยู่บนฝ้าเพดานนะสิก็เลยแปลงร่างเป็นแมวไปขู่มันให้มันกลัวซะหน่อย
แปลงร่างทำได้ด้วยเหรอแปลงได้ทุกอย่างนะ
อ่ะก่อนนะมัน
ถ้างั้นถ้างั้นช่วยแปลงร่างเป็นเพกาซัสให้ชิซุกะขี่หน่อยได้มาก
ไม่ได้นะไม่ได้ฉันจะออกไปข้างนอกแล้ว
อะไรกันเล่าฉันไปสัญญากับเขาไว้แล้วอะเดี๋ยวนี้อย่าไป
โอ๊ยเออเออไอ้ไอ้โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยถ้างั้นนะนายน่ะแปลงร่างเอาเองก็แล้วกันนะนะเอาไปเลยไข่แปลงร่างต่อคำสาป แต่ว่าอย่างนายน่ะจะใช้มันได้คล่องเลย
แต่ว่าแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม
อืมกลายเป็นสิ่งที่อยากจะแปลงร่างโดยตรงไม่ได้หรอกนะ
เอาแล้วหมายความว่าไงอะ
ฮ่ามันจะต้องแปลงร่างโดยผ่านเกมต่อคำศัพท์นะสิ
เกมต่อคำศัพท์เหรอ
ก่อนอื่นนะแบบนี้แบบนี้ต้องหลับตาลงต่อไข่ให้แตกบนหัวตัวเองแล้วต่อจากนั้นก็ พอลืมตาขึ้นมาอีกทีก็จะกลายร่างเป็นสิ่งแรกที่เห็นทันทีเลยล่ะ
กลายเป็นสิ่งแรกที่เห็น เหรอ
เมื่อกี้นี่น่าเริ่มจากประตูประตูอ่า Morning Glory เงินแล้วก็กลายเป็นแมว
งั้นเหรอแล้วจากแมวก็ปลาคาร์ฟที่โยกน้ำ โดเรมอนสินะ
สิ่งที่ต้องระวังมากเอาไว้ก็คือพอแปลงร่างผ่านไปนานสิบนาทีแล้วนะร่างกายจะเริ่มเปล่งแสงออกมาแล้วจากนั้นถ้าไม่แปลงร่างเป็นอย่างอื่นภายในเวลาสิบวินาทีก็
ฮะ ฮะ จะจะไปไงเหรอ
ฮ่านายก็จะกลับร่างเดิมอีกไม่ได้อะดิ
ว้า ย
เพราะงั้นนะที่ได้ห่วงว่านายน่าจะใช้มันได้คล่องหรือเปล่านะ
จริงด้วยสิ
โนบิตะซิเนโอะโทรศัพท์มาหานะจ้า
อ๋อ
ว่าไงไปขอยืมเพกาซัสมาได้หรือยังล่ะ
ทำไมพูดจาอดดีแต่คงทำไม่ได้หรอกนะจริงป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันยืมมาได้แล้วจะเอาไปให้ดูเดี๋ยวนี้แหละคอยลุ้นเอาเองก็แล้วกันที่ไม่ว่าจะยังไงต้องแปลงร่างเป็นเปกาซัสให้ได้ เอ๊ะว่าแต่จะเป็นอะไรก่อนดีอะ เอ่อฮะ ดินสอ ดอกดอกบ๊วยสสแตม หมาบินโอ้ยเรานี่หัวดีชะมัดเลยอะ ฮึบ เอ้ยจ้ะ
โนบิตะ
ครับ วาย
ไปซื้อของให้แม่หน่อยจ้า
เห็นคุณแม่เขาก่อนแล้วอ่ะ
อ๋ออะไรเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฮะ
โอ้ไม่เป็นไรแล้วครับเอาไปเถอะ โอ้ย ผิดจากที่กำหนดเอาไว้อะจากคุณแม่ทำไงถึงจะกลายเป็นเพกาซัสได้ล่ะเนี่ย
ขอโทษนะคะ
โนบิตะอยู่ไหมครับ
อยู่ที่ห้องจ้าเข้ามาเลยจ้า
มา
เอ๊พวกเรามาขี่เพกาซัสกันแล้วโนบิตะ
แล้ว
ถ้าจะขอโทษก็รีบขอโทษมาซะนะจะบอกให้
เฮ้ยรับรองว่าพวกนายต้องได้ขี่แน่ไปรออยู่ที่บ้านก่อนไป
ว้าย
อ้าวจะกลับกันแล้วเหรอ ผมกลับก่อนแล้วครับคุณแม่ดุจังเลยเนาะ
กลับก่อนแล้วครับน่ากลัว
เฮ้ยร่างกายเริ่มเปล่งแสงแล้ว
ถ้าไม่รีบแปลงร่างเป็นอย่างอื่นภายในสิบวินาทีนายจะกลับร่างเดิมไม่ได้อีกเลย
วายวายวายแล้วเป็นอะไรล่ะจากแม่แล้วเป็นอะไรก็เกิดลิงบาบูน จิ๊บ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 ลิงบาบูนลิงบาบูนมือซ้าย มาบิน เฮ้ย สำเร็จ เพกาซัส เฮ้ยฉันคืออัจฉริยะเจ๋งชะมัดเลย ชิสกะจ๋าจะไปหาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ จ้า ชิสกะอยู่ไหมครับ ออกไปที่บ้านซเนโอะจ้า บ้านซเนโอะเหรอฮะอ๋อ ขอโทษนะฮะที่มารบกวน ขอโทษนะครับ เอ้ย หมาพูดได้เหรอ
นี่แหละเพกาซัสที่ว่า
ม้าตัวเนี้ยสวยจังเลย
ขอโทษที่ให้รอนะเพกาซัสมาแล้ว
เอ้ย โนบิตะ
เฮ้ยเพกาซัสมาแล้วเหรอ
ซเนโอะกับไจแอนต้องตกใจแน่ๆเลยส่วนชิซุกะก็จะพูดว่าเพกาซัสที่เท่จังเลย แย่แล้วหมดเวลาแล้วเหรอมาบินมาบิน ตัว
อ้าวอยู่ไหนล่ะเนี่ย
โนบิตะแกอยู่ไหนแล้วเพกาซัสที่ว่าล่ะ
เอ้ย
นั่นน่ะสิ
เหยียบอีกนะ
อยู่ไหน
โอ้ยโนบิตะ
อยู่ข้างนอกละมั้ง
คนจะไปซ่อนตัวที่ไหนสักแห่งมากกว่าละ
โอ้ยยังไงก็เหอะต้องหาทางกลับเป็นเปกาซัสให้ได้เลย เอาไงดีปลาหางนกยูง เป็ดน้ำ กางเกง เพกาซัส ฮ่า สำเร็จแปลงร่างได้แล้ว
โนบิตะน่ะหายไปไหนของเขานะ
สงสัยว่าจะหาเพกาซัสมาให้ไม่ได้
โกหกเล่นจะเรียกพวกเราออกมาอีกแบบนี้มันจะมากไปนะต้องบอกให้ต้องซัด
ว่าไงนะ
ฮะ
อ้าว
ฮะ
อะไร
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรลอยมาเฮ้ย
อ๋อ อ๋อเพเพกาซัสตัวจริง
ตัวจริงเหรอเนี่ย
โอ้ปีก แต่ว่า
เป็นไงเพกาซัสของจริงใช่ไหมล่ะ
อ้วนจัง
นั่นนั่นนะสิ
ว้าฮ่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 าหน่อมน้ำเป็นป้าเลย
แบบที่คุณเรียกว่าเพกาซัสเหรอเนี่ยอ้วนตุบเตี้ยปุกลุกด้วย
ทุเรศชะมัดหน่อมน้ำด้วย
อีหนวกหูชะมัดเลยชิซุกะสัญญากันแล้วอ่ะฉันจะให้เธอขี่ไง
ใช่
ไปเดินเล่นบนท้องฟ้ากับฉันเถอะนะ
อืม อืม
เป็นไงสบายดีใช่ไหมล่ะ
คือคือว่าแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่อะเนาะ
โถอย่าพูดตรงๆอย่างนั้นสิจ๊ะ
ยายม้าบินอยู่บนฟ้า
ได้ตกใจ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยนั่นไง
โอ้
เออ
นั่นไง
ว่าแต่ว่าม้าทรทุเรศจังเลยเนาะ
ตายแล้ว นั่นน่ะสิอ้วนเนาะ
เออใช่เป็นซันหรือเปล่าเนี่ย
มันอ้วนจัง
เลย ขาสั้นนิดเดียวเองเนาะ
อืมใช่
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
ม้าอะไรเนี่ย
หมูมากกว่าแล้วนั่นน่ะ
เออหมูบินมากกว่า
พอได้แล้วเอาฉันลงเถอะ
เออ
เอ้ย เอ้ย ขอบใจมากนะฉันสนุกมากเลย
โอ้ย คนเขาอุตส่าห์ลำบากทั้งทียังพูดอย่างนี้อีกช่างเหอะรักษาสัญญาแล้วนี่กลับเป็นโนบิตะดีกว่า
เฮ้ย โนบิตะน่าจะไหวหรือเปล่านะ เจ้ยเอ๋ยแม่ครับเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ที่ที่ที่หน้าบ้านมีมีมีสัตว์ประหลาด
สัตว์สัตว์ประหลาดเหรอ ไหนเออเออ เอ๋ย เฮ้ยจะจะอะไรดีนี่แหละ อ้าวเอ๊ะเสียงโนบิตะนี่นะอ้าวใช่แล้ว
พอ ใช่แล้วพอเริ่มจากเพกาซัสปลาหมึกแห้งเมนโกะสลายหมู หัวหอมใหญ่เกี๊ยวซ่ากุ้งนินจามันภูเขาโมโมทาโร่โคอาร่าแตรกางเกงในกระรอกแตงโมหอย
หอยแล้วก็อีกัวโนดอนลงท้ายแบบนี้เลยเหรอฮะ
มันก็ เออ
โอ้
ใช่แล้วแล้วทำยังไงถึงจะกลับเป็นร่างเดิมได้ล่ะเนี่ย
โอ้ย คำยากอะศัพท์ก็ยากชะมัดเลยฉันก็ไม่รู้กับนายด้วยแล้ว
ทำไมไม่ช่วยฉันเลยอ่ะ
ต่อไม่ถูกเลยโอ้ยทำยังไงดีแล้ว เฮ้ย โดเรม่อนตอนบ้านโนบิกลายเป็นเขาวงกตยักษ์
เไม่ใช่แฮะ ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะเนี่ย ห้องนี้ป่ะไม่ใช่อีกแล้ว เฮ้ย ที่นี่ก็ไม่ใช่ ทำไมถึงไม่มีห้องน้ำล่ะเนี่ย
แล้วก็นะไข่แค่เก้าสิบแปดเยนเองล่ะ
โอ้ตายจริง
ห้องน้ำ
โอ้ตายตายตายเอามาเปิดห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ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 
<laughs> แย่เลยเนาะแบบนี้
บ้านใหญ่โตยังกับเขาวงกตแน่ <laughs> จริงด้วย ช่วยทำให้บ้านของเราใหญ่เป็นเขาวงกตแบบนั้นหน่อยสิ
เอ้ยเอ้
<laughs> น่าน่าขอร้องล่ะ
ยเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ถึงจะทำให้ใหญ่โตไม่ได้แต่ถ้าเป็นของพิเศษที่สร้างเขาวงกตได้แล้วมันก็มีอยู่อะนะ
จริงเหรอ
เออเออใช่ใช่ เขาวงกตในบ้าน พอหมุนเครื่องนี้นะโครงสร้างของบ้านก็จะเปลี่ยนไปเป็นเขาวงกตขึ้นมาแทนเลยละ
เอาเลยเอาเลย
ฮะก่อนอื่นนะเริ่มจากแค่รอบเดียวก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรกันอะ
โครงสร้างของบ้านก็เปลี่ยนไปแล้ววะที่ ฮ่าสตาร์ทจากตรงนี้เอาแล้วนะจะออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะ
เอาละ ฮะ ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย เออ เหรอ เมื่อก่อนเป็นบันไดลงนี่ตอนนี้บ้านเป็นสามชั้นแล้วเหรอโอ้น่าสนุกจังเลยแฮะ <laughs> อุ้ย ว้ายเฮ้อ ห้องครัวนี่ ก็แสดงว่า ประตูประตูหน้าบ้าน <laughs> โอ้ยสนุกจัง เดี๋ยวนะเมื่อกี้ขึ้นบันไดมานี่ อาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ฮะ โดเรม่อน ออกมาได้แล้วนะ
อ๋อเร็วจังเลยนะ
ง่ายเกินไปแป๊บเดียวเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ต่อไปก็เอายากๆเลย
อ๋อเอา
จัดเต็มไปเลย
โอ้โหเอาเอาเอาไปหมุนติ้วเลยติ้วติ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมุนมากไปแล้วแล้วอย่าหยุดสิพอแล้วพอแล้วโอ้โหหลายรอบแล้วอ่ะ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 โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาสนุกกันนะถ้าออกจากบ้านไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงกันเล่า
พูดเกินจริงไปละก็แค่เขาวงกตเองนะมาสนุกกันดีกว่า
เอาก็เอาอ่ะ
อ๋อ
เออ โอ้โห
โว้
โอ้โห นี่นี่นี่มัน
สุดยอด <laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
นี่ตรงนี้มีบันไดเจ๋งๆด้วย เย้เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโนบิตะเดี๋ยวเดี๋ยว รอเดี๋ยวก่อน
ที่นี่คือ <laughs> ว่าแล้วชื่อว่าเป็นห้องอาบน้ำ
ฮะจริงด้วยนะจริงด้วย
นี่ก็ด้วยสินะ ห้องอาบน้ำอีกแล้ว
อาหา
ห้องอาบน้ำอีกแล้วแฮะ
เออเออจืย
<laughs> ห้องอาบน้ำเต็มไปหมดเลย
อ่ะโอ้โห
ฮะอันนี้ก็เป็นประตูอีกแล้ว ว้าวมีบันไดตั้งสามอันเนี่ย
เออนี่โนบิตะรีบกลับไปก่อนที่จะหลงทางจริงๆดีกว่านะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาล่ะมาทางนี้
ไปทางไหนเอ้าเอ้าเอ้ยเออ
<laughs>
นี่นี่โนบิตะ เออ
เออโอ๊ย
โอ้ยวนไปวนมา
เออ มีบันไดอีกแล้วอะ
โอ้ย
ท่าทางจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ถ้างั้นก็กลับกันเถอะนะ แล้วก็หมุนเขาวงกตในบ้านกลับด้านจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
เออเออเออ อืมอืมเจ็บใจชะมัดเออ แต่
ไฟฟ้าครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้สิ รีบไปเก็บที่นอนดีกว่า กลับมาแล้วจ้า เอ๋ อุ้ย อู้ทำไมเป็นห้องของโนบิตะ
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไรจะถึงสักที
เหนื่อยเลย เมื่อไหร่จะถึงนั่นนะเด็ก
ทำไม นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยฮะฮะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
นี่มันอะไรนะ
เออเออเออถึงแล้วถึงแล้ว
เออเออเออเหนื่อยแล้วนะเนี่ยฮะ
เฮ้ย ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงบันไดบนก็บนนาที
พูดอะไรกันเล่ายังต้องไปต่ออีกอะ
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเอ้ย
เนี่ย
เออเออว้าว้าย
เอ้ยอะไรอะไรกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออเอ้ย โอ้ยตายแล้วแผ่นดินไหวแรงจริงๆ โนบิตะกับโดเรม่อนจะเป็นอะไรไหมนะ เออเออบ้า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 นต่างไปจากทุกทีนี่ ไม่นะ นี่เพราะว่าแผ่นดินไหวบ้านก็เลยเปลี่ยนไปงั้นเหรอ
ทำไงดีอะกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้ว
เออเออ
คิดว่ากลับไปได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีอยากไปห้องน้ำก็มาซะแล้วสิตอนนี้
ฮะ โถ่เอ้ยถึงจะพูดแบบนั้นนะแล้วห้องน้ำอยู่ไหนเล่า
ห้องน้ำใช่ละใช้ประตูไปไหนก็ได้สิ
อ๋อจริงด้วยนะ เอาเลยประตูไปไหนก็ได้ไปห้องน้ำเลยเออไม่ใช่สิใช้นี่กลับไปห้องของโนบิตะเลยดีกว่าเนาะ
จริงด้วย ไปที่ห้องของฉัน
ฮะอ้าว
เฮ้ยไม่เห็นไปเลย
อ้าวรออีกรอบนึงดิอ้าว
ไปที่ห้องของฉัน
เฮ้ออ้าว
ห้องของฉัน
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่
ห้องของฉัน
เอาไม่ได้อีกเออเอา
ไม่ไม่มีอ่ะไม่เห็นจะได้เรื่องเลยอ่ะ
ไหวเอาไงดีเอาห่วงผ่านตลอดเอาเลยเอาลองดูเอา
เอาแล้วนะโอ๊ะโอ๊ยไม่ได้อ่ะไม่ได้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 
ไม่ไม่ได้อีกแล้ว ซิปเวทมนต์เอาเชิญเลยลูกซิปไปสิ
ขอบใจมากเลยนะฮะ
เอาได้ไหม
กลับไปไม่ได้
ว้าวอุ้ยอุ้ยไม่ได้ผลเลยสักอย่างเดียว
อะ ไม่นะ
โอ้ย บางทีในเขาวงกตในบ้านนะคุณจะใช้ของพิเศษอย่างอื่นไม่ได้มั้ง
โอ้ยสุดจะทนแล้ว
เออ
โนบิตะโดเรมอนด้วย
แม่ครับ
แม่
เออ
แม่ครับ
ข้อยยังชั่วที่ทั้งสองคนปลอดภัยนะแต่ว่า ทำไมบ้านถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
เออคือ
เออเออ คือว่าเรื่องนั้นนะมันก็เลย มันกลายเป็นแบบนี้ละครับ
อย่างนี้นี่เอง
เออ
เอ้
ชอบเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ได้
ยเอ้ย เอ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครั
ขอโทษด้วยครับ
บ ห้องน้ำ
ฮะอ๋อจริงสิ
ห้องน้ำปวดปวดห้องน้ำ
ถ้าที่นอนเปียกฝนแล้วก็จบกันเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ยเอ้ย
ที่นอนที่นอนที่นอนเร็ว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เร็ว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 เอ้ย
เข้าเร็วเข้าเร็ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ย เอาไปทางไหนเอาเอาไปเลยไปไปไปเอ้ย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 
ทางนี้ อ๋อทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องทางนี้
อ้าย
ฮะ
เอ้ยทางไหนดีอะ
ทางนี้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 ต่างหาก
ทางนี้ นี้ต่างหากล่ะ
ทางนี้ต่างหากแล้วครับ
ทางนี้
ทางนี้ครับ
บอกว่าทางนี้ไง
ทางนี้ต่างหากแล้ว
อ๋อแย่แล้ว
แย่แล้วฟ้าผ่า
โอ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วจะราดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหยุดเลยอย่างนั้นแยกกันไปก็แล้วกันนะคนที่ไปถึงห้องก่อนให้หมุนเขาวงกตในบ้านกลับข้างก็พอแล้วล่ะแล้วเข้าจะได้เหมือนเดิม
เข้าใจแล้วล่ะ
ไปเร็วเข้า โอ้ยเมื่อกี้ผ่านมาทางนี้แล้วนี่นะโอ้ย เออใช่แล้ว นึกอะไรดีๆออกแล้ว แค่ออกไปจากทางนี้ทางนอกหน้าต่างนี่ก็พอเอ้ย จะเอ้ย เอ้ยย่า ไม่จริงนะ
ขอละขอแค่ฝนไม่ตกก็พอ
เอ้ยปวดอะโอ้ยห้องน้ำอยู่ไหนอะโอ้ยปวดมากทนไม่ไหวแล้วโอ้ยทำไงดีจะต้องหลงอยู่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเหรอเนี่ย โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วโดเรมอน ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ฮะฮะ
ช่วยด้วยโดเรมอน
เอ้ย ขอโทษนะโนบิตะฉันช่วยอะไรนายไม่ได้เลย
เอาแล้วกลับมาแล้วเออคือเออ หืมเอ้ยเออเอ้ยเออ ทำไมฮะ โอ้โอ้ โถ่เอ้ยแล้วมาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเออ เอ๊ะแล้วนี่มันอะไรอ่ะ เออ เอ๊ะอืม อืมมันอะไรกันนะ อืมอืมอืมเออ เออ เออ อ่ะอืม โอ้โอ้ฮะเอ๊ะ เอ๊ะเออ ยี่เอออ่ะ เมื่อกี้นี้มันเออ
พ่อ
คุณคะ
กลับมาเหมือนเดิมแล้วชายโย
ขอบคุณมากเลยครับพ่อ
เออเออ
คุณคะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
เออเออเออ
เอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
เออเมื่อกี้นี้บ้านหมุนใหญ่เลยนะจากนั้นแล้วก็เออคืออะ เออเออ
เอ้ยเอ้ยหมุนหมุนหมุนอีกแล้วเอ้ยเอ้ยโธ่
อีกแล้ว เออ
ฮะ
โธ่